เดือนแห่งความรัก ดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้ในช่องพลังใจดูดวงและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้คนโสดสนิทนะเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิ อดีตเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนโสดสนิทไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการวางใจให้เป็นนะในเรื่องของความรู้สึกกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันใช้ทั้งในเรื่องของกำลังใจใช้ในเรื่องของสิ่งที่มันผลักดันให้เราเกิดความสำเร็จนะในเรื่องของความรักมากขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องมีการทบทวนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะในเรื่องของสิ่งต่างๆ ภาวะแวดล้อมคนที่เข้ามาสิ่งที่มันพบเจอสิ่งที่มันเป็นกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วพอมาในปัจจุบันล่ะปัจจุบันในสิ่งที่เราจะพบเจอนะมันมีคนมาให้เรารู้สึกดีเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่มันมีมันก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมันมีทั้งคนหลอกบ้างมันมีคนทั้งจริงใจไม่จริงจังมีคนทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมันเจอมากหน้าหลายทางมากหน้าหลายสิ่งเหลือเกินนะในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยในสิ่งที่มันควรจะเป็นคือเราต้องวางใจให้เป็นก็แล้วกันไม่งั้นเนี่ยจิตใจตัวเราค่อนข้างที่จะถูกกระทบกระเทือนค่อนข้างเยอะนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการปลงนะมันปลงเรื่องความรักมันปลงเรื่องของสิ่งที่เป็นในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยเมื่อเราหาตัวเองจริงๆในเรื่องของความรักเราจะมีความสุขกับใครสักคนในรูปแบบไหนที่เรามีความสุขที่สุดนะแล้วก็ในรูปแบบไหนที่มันทำให้เราวางใจได้ไม่ต้องไปคาดหวังกับการกระทำคนความคิดคนแต่สามารถมีพื้นที่ในเรื่องของความรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะ เรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึกเรียนรู้ในเรื่องของความรักในปัจจุบันอย่างไรมากกว่านะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรัก เราจะมีคนเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นว่ามันมีเข้ามานะมันมีสิ่งใหม่ในไพ่ขึ้นเข้ามาแต่มันมีมาทำให้เจ็บช้ำน้ำใจด้วยส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็ดีนะอยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราตัดสินใจด้วยในเรื่องของความรักในเรื่องของการกระทำของตัวเรา ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่า สัญญาณที่เป็นลักษณะความรักที่ดีสัญญาณที่เป็นความรักที่เราจะต้อง พิจารณาเป็นก่อนอันดับแรกเมื่อเจอสัญญาณเหล่านี้มีลักษณะแบบใดบ้างนะครับเรามาดูผู้หญิงก่อนนะครับว่าเราเจอผู้ชายแบบไหนที่เป็นการส่งสัญญาณที่มันไม่ผิดพลาดเป็นสัญญาณที่เราคนนี้เขารักเราแล้วเขาดีกับเราด้วยนะครับแบบนี้ดีกว่าเนาะเราจะให้2ลักษณะให้เรานำไปพิจารณานะลักษณะแรกนะครับให้ขึ้นเป็นในเรื่องของจะได้พบเจอผู้ชายที่เขาค่อนข้างที่จะลึกลับนะแต่เขาก็ค่อนข้างจะสนใจเรานะครับลักษณะตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รูปร่างดีนะแต่ก็ไปในทิศทางผอมๆหน่อยนะครับผมสั้นนะครับผมสั้นแล้วก็ เป็นคนที่ หน้าตาก็ ธรรมดานะไม่ถึงกับหล่อไม่ถึงกับแบบพระเอกอะไรขนาดนั้นแต่ก็ดูดีมีภูมิฐานนะครับค่อนข้างที่จะมีออร่าเล็กน้อยนะดังนั้นก็ถือว่าโดดเด่นในสายตาเราก็แล้วกันนะในเรื่องของคนที่เข้ามานะครับอ่ะดูสัญญาณต่อไปนะลักษณะต่อไปเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นว่าผู้ชายคนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเป็นคนแบบออกคล้ำๆหน่อยนะเป็นแบบ ค่อนข้างจะลุกดูดีนะแต่งตัวสะอาดสะอ้านเป็นคนที่ชอบแบบใส่เสื้อเชิ้ตเสื้อแบบภูมิฐานนิดหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอาการเอางานเยอะนะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ว่าเขาค่อนข้างจริงมาแบบจริงจังนะมาจริงจังกับเรามากดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมี2ลักษณะนี้เข้ามาทำให้เรารู้ว่าคนนี้เขามีใจให้กับตัวเราและให้เราดูถึงการกระทำของเขาไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินเลยเอ้ยคุณเต้บอกคนนี้ใช่เลยเราต้องดูก่อนเอาพิจารณาตามเหตุและผลด้วยว่าสิ่งมันเกิดขึ้นมันดีจริงๆหรือเปล่านะครับให้หัวใจของเราให้เหตุและผล มันให้คำตอบในเรื่องของความรักจะดีที่สุดนะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับโอเคครับเรามาดูลักษณะของ ผู้หญิงที่เข้ามาดีก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ชายนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าลักษณะ2ลักษณะนะที่ผู้หญิงที่กำลังเข้ามาเนี่ยเขาเป็นลักษณะแบบใดนะครับลักษณะแรกนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในฝันแล้วเหมือนกันนะหมายถึงว่าค่อนข้างถูกใจเหมือนกันคนนี้นะมีผมไม่ถึงกับยาวมากนะครับก็ประบ่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี ออร่านะค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับผอมแล้วก็อ้วนขนาดนั้นแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำมีนวลนะครับลักษณะต่อไปนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างผมสั้นนะสำหรับคนนี้ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะมีผิวสีแทนนะไม่ถึงเชิงค้ำเลยนะครับก็ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นแล้วก็มีความลึกลับในความเป็นตัวเขานะครับก็ค่อนข้างจะดูแบบ น่าค้นหาน่าศึกษาน่าเรียนรู้นะ หากมีคน2บุคคลนี้นะครับที่เข้ามาในห้องนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นที่เขามีโอกาสที่จะเข้ามาเดินในชีวิตของเรานะแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้เรารู้สึกดีได้อันนั้นแล้วเนี่ยก็คอยดูกันแล้วกันว่าสองบุคคลนี้จะเข้ามาหาเราณตอนไหนและเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับเราจะเสริมดวงอย่างไรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะบอกอะไรกับเราในเรื่องของความรักบ้างดูซิ สำหรับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะปรับความรู้สึกปรับสิ่งต่างๆให้มันสมบูรณ์มากขึ้นเรื่องของเทพเทวาก็จะคอยช่วยเหลือให้เรามีในเรื่องของออร่าอะไรบางอย่างความสุขอะไรบางอย่างหรือการที่มันทำให้ความรักมันดีไปยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันจากการที่เรา สร้างให้มันเกิดขึ้นในตัวเองนะครับไพ่ขึ้นว่าพระพรหมนะหากเรามีญาณสัมผัสหรือเคยไหว้พระพรหมก็มีโอกาสที่รับพลังงานจากท่านส่งเสริมเรื่องของความรักนะพรหมลิขิตให้ความรักของเราเนี่ยดีมากขึ้นสมหวังมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราได้ไปอธิษฐานจิตกับองค์พระพรหมนะครับ ในเรื่องของการที่เราอาจจะมีดอกไม้มีในเรื่องของการบูชาอย่างถูกต้องนะครับรวมไปถึงการสร้างบุญสร้างกุศลนะในเรื่องของการทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆก็จะช่วยทำให้ส่งเสริมบุญในเรื่องของดวงของเราในเรื่องความรักจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นจากการตัดสินใจของตัวเรานะครับในเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยมันก็มีโอกาสเข้ามานั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องเลือกและดูให้ดีสำหรับความรักของเรานะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสความรักมีมาค่อนข้างเยอะแต่มันยังสุ่มเสี่ยงอยู่ดังนั้น อย่าคิดง่ายนะครับอย่าที่จะ ไป เขาต้องดีแน่เลยเขาต้องอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยอย่าคิดง่ายเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเจอคนที่มันทำร้ายจิตใจตัวเราก็แล้วกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับเป็นอย่างไรดูซิอดีตเป็นอย่างไร คนที่ถูกบอกเลิกบอกลาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นและมันจะค่อยๆผ่านในเรื่องต่างๆที่มันร้ายในเรื่องที่มันไม่ดีในเรื่องที่มันถูกบอกเลิกบอกลามามันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านให้จิตใจเข้มแข็งเพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นมันเริ่มที่จะตั้งตัวตั้งหลักได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันผ่านมาจนถึงปัจจุบันจิตใจเราค่อนข้างเข้มแข็งและเดินหน้าต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับอนาคตมันก็ยังมีความกลัวบ้างมันเป็นเหมือนรอยแผลในจิตใจของตัวเรามากกว่าที่มันยังกลัวๆยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะยังไม่ค่อยที่จะแบบเต็มที่แต่ไพ่ขึ้นเป็นการประเทศก็หมายถึงว่าความรักที่มันเริ่มที่จะวางใจในเรื่องนี้ได้แล้วและมันก้าวเดินต่อไปได้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะมีแบบเจอคนลักษณะแบบเดิมทำให้เรารู้สึกกลัวไปมันเป็นรอยแผลที่มันยังลบเลือนไม่ได้แบบเต็ม 100% เท่านั้นเองนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะ คนเก่าจะมีโอกาสกลับมาไหมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ไป อยู่กับปัจจุบัน ไปในสิ่งอนาคตไปหาความรักใหม่ๆดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรา มีความสุขมากกว่าแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องคิดที่ดีแล้วก็ตัดสินใจให้ดีก็แล้วกันเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าโอกาสมันก็มีแต่ว่ามันเหมือนเราไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่มันกลับไปมากมันเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่าในทางนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราวางใจแล้วเราเดินหน้าต่อแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องยึดถือยึดมั่นในสิ่งที่เราเป็นนันดีที่สุดนะครับอ่ะดูซิว่าเราจะมีเข้ามาใหม่ไหมไพ่ขึ้นว่าเมื่อจิตใจเราพร้อมนะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรักที่มันทำให้จิตใจตัวเรามันดีขึ้นนะโอเคขึ้นรักษาจิตใจมากขึ้นนะเรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรมากนะครับในเรื่องความรักมันก็ให้เวลามันจัดสรรในตัวของมันเอง เรามาดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะ บอกอะไรกับเรานะครับแล้วเราจะเสริมอย่างไรให้ในเรื่องความรักเราดียิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพญายมราชนะหมายถึงว่าในเรื่องของบุพกรรมในเรื่องของ บุญและบาปในสิ่งที่มันเป็นนะมันก็เป็นสิ่งที่มัน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเราจงเชื่อในสิ่งที่เราทำคุณงามความดีในเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องของความรักหากเราไม่ผิดศีลเราไม่ได้ไปแย่งแฟนใครเข้ามาไม่ได้มีการผิดศีลนะในข้อกามีอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้ส่งเสริมในเรื่องของความรักของตัวเราให้มันดีอยู่แล้วนะเทพเทวาก็จะช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับไพ่ขึ้นว่าให้เราไปทำบุญกรวดน้ำไพ่ขึ้นเป็น พระแม่ ธรณีนะครับพระแม่ธรณีหมายถึงเรื่องของการไปกรวดน้ำแล้วก็ไปบอกกล่าวนะให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรนะที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเพื่อที่จะส่งเสริมให้ความรักของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่เป็นเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาแล้วก็ช่วยเหลือตัวเรา ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของเทพเทวาอะไรก็ดีนะอยู่ที่จิตใจตัวเราด้วยต้องมีการยับยั้งมีการปรับจิตใจให้มีความพร้อมให้มีจิตใจที่มั่นคงได้ดียิ่งขึ้นก็จะช่วยส่งเสริมตัวเราในอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความใจเย็นในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีความใจเย็นนิดนึงในเรื่องของความรักก็อย่าเพิ่งไปคิดมากนะครับก็พยายามหาตัวเองให้เจอก็แล้วกันว่าความรักที่เรามีความสุขนั้นเป็นแบบไหนเราจะมีความรักที่ดีอย่างไรนะมันอยู่ที่เราจะมีความสุขใน เรื่องอะไรในเรื่องของความรักนั่นเองนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกราในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะคือเรื่องความรักมันก็จะแบบผ่านไปได้นะมันก้าวเดินได้ด้วยการสร้างพลังใจในตัวเราด้วยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันประกอบทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นมากกว่านะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไรเจ้าชะตาดูซิ ตัวเรานะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดที่ดีในเรื่องของความรักแรงดึงดูดที่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นนะอยากให้เขาเป็นแบบนี้เริ่มที่จะพยายามทำให้เขาเป็นจุดสนใจเขาดึงดูดหาให้เขาดึงดูดหาเรานะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะพยายามเยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่ะเราเขาเป็นอย่างไร เขาก็โอเคกับเรานะแต่ว่าไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่แบกในเรื่องความรักอยู่นะมันก็เป็นเรื่องของความกังวลกับหลายสิ่งหลายอย่างทั้งเรื่องทางบ้านเขาทั้งเรื่องตัวเขาเองนะมันก็พยายามปรับใจตัวเองเนี่ยให้เป็นกลางมากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะเข้าหาเราสนใจเราอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาเจาะลึกดีกว่าว่าแล้วตกลงแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรกับเรา จริงๆเขาเห็นนะในสิ่งที่เราพยายาม เขาเห็นในสิ่งที่เรา สื่อถึงเขาเข้าใจทุกอย่างแหละแต่เพียงแค่ว่ามันไม่สามารถตอบเป็นการกระทำได้ขนาดนั้นเพราะว่าในใจเขายังมีความหนักหน่วงในเรื่องความทุกข์ส่วนตัวอยู่บางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำขนาดนี้แล้วเขาไม่รู้สึกอะไรเลยหรออะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกเขาโอเคนะแล้วก็เขาก็พยายามที่จะ พยายามสื่อสารในรูปแบบที่เขาทำได้ก็แล้วกันเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่สื่อสารแบบไม่ค่อยเก่งแล้วก็ด้วยความกลัวของเขาด้วยมันเลยทำให้ออกมาแบบแข็งๆออกมาเหมือนไม่สนใจจริงๆแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะทำความเข้าใจกับเราและพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเรามากขึ้นในเรื่องของความรักนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปหมดขวัญและพลังใจไปก่อนก็แล้วกันพยายามต่อไปเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาก็โอเคกับเราแต่เพียงว่าเราต้องให้เวลาเขาพยายามทำความเข้าใจกับความรักครั้งนี้ให้ดีด้วยเช่นกันนะมันเป็นการส่งเสริมให้ความรักมันดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ต้องไปคิดจะคิดมากมันไปที่ทางที่ดีได้แต่เราต้อง ใจเย็นนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความรักก็มันเป็นสิ่งที่เราส่งเสริมก็แล้วกันนะสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญเยอะๆนะเพื่อที่จะส่งเสริมให้ชีวิตตัวเราเนี่ยดียิ่งขึ้นในเรื่องของความรักในเรื่องของความสมหวังที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่มันไม่ดีถามว่ามีไหมมันก็อาจจะมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรบ้างก็อุทิศให้นะอุทิศบุญกรวดน้ำให้ในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเพื่อจะไม่มีอุปสรรคในเรื่องความรักหรือชีวิตของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งสำคัญคือไพ่ขึ้นว่าสำคัญที่ความคิดสำคัญที่จิตใจของตัวเราก็ต้องเสริมสร้างพลังใจตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเรื่องของเทพเทวาก็จะปกปักรักษาตัวเราอยู่แล้วเมื่อจิตใจตัวเรานั้นดีก่อนและทุกอย่างก็จะดีตามด้วยเช่นกันในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับอ่ะดูซิไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องใจตัวเราถ้าใจตัวเราเนี่ยมันดีขึ้นนะถ้าใจตัวเราเนี่ย มีขวัญและพลังใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการใช้ความคิดการตัดสินใจกับหลายๆอย่างนะมันก็ต้องใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปและทุกอย่างมันจะเยียวยาและมีกำลังใจเพิ่มขึ้นในเรื่องของความรักนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะคือมันต้องใช้เวลาในเรื่องของความรักที่จะให้ความรักมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับคนมีคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของคนมีคู่ดูซิเจ้าชะตาเป็นอย่างไรตัวเราไพ่ขึ้นว่ามันยังมีความ ช่างลังเลใจนะชะล่าใจในเรื่องต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกลังเลเดาทางอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยออกบางทีเราก็รู้สึกดีนะบางทีเราก็รู้สึกแย่บางทีมันเป็นเพราะสิ่งเร้าหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในตัวเราแล้วก็มันทำให้มันอาจจะเกิดผลกระทบกับคู่ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวคู่ของเราเนี่ยเขาก็ พยายามเข้าใจตัวเรานะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเนี่ย ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในเรื่องที่มันรู้สึกพยายามจะเข้าใจนะในเรื่องต่างๆที่มันจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าบางทีมันเป็นเพราะตัวเราซะส่วนใหญ่ที่มันมีผลกระทบกับคู่ของเราเพราะเป็นความรู้สึกที่มัน เกิดขึ้นและทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันสั่นไหวนะครับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับใครเป็นอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเรารู้สึกแบบนี้จริงๆหรือเปล่าในเรื่องของคู่ของเราในเรื่องของอารมณ์ของเราอาจจะเจอสิ่งเร้าหลายๆอย่างนะครับเรามาดูที่ว่านะ ความรัก ในอดีตเป็นอย่างไรก่อนเราดูซิเหตุมันเป็นเพราะอะไร เหตุมันเป็นเพราะในเรื่องของใจของตัวเราเนี่ยมัน เริ่มอยากจะได้สิ่งใหม่ๆอยากได้ความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะเกิดทั้งปัญหาเกิดทั้งชีวิตส่วนตัวของเราเรื่องต่างๆมันทับถมตัวเรามากๆมันก็เลยอยากหาความตื่นเต้นอยากหาความสุขที่อยากได้การเอาใจจากคู่ของเรานั่นเองนะครับ ปัจจุบันล่ะปัจจุบันมันเลยเกิดความเรียกร้องนะไม่เชิงเรียกร้องความสนใจหรอกแต่เป็นการเรียกร้องให้ได้รับความสุขได้รับ ความเอาอกเอาใจนะได้รับความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นได้รับความอบอุ่นจากคู่ของเรามากกว่าเดิมนะครับ ดูซิอนาคตล่ะอนาคตมันก็ยังเอาใจกันไปต่อได้นะไพ่ขึ้นเป็นครอบครัวแสดงว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรขนาดนั้นแต่ก็อย่าไปชะล่าใจก็แล้วกันบางทีอะไรที่มันมากไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะบังเกิดผลที่ไม่ดีได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเราต้องบอกอย่างนี้ว่าคู่ทุกคู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันและอารมณ์ ต่างกันหมดเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยคนเกิดวันนี้ชนกับวันนั้นชนกับวันนี้มันได้หมดดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราก็เอาพอสมควรก็แล้วกันนะบางทีเอาใจได้นะอยากได้อะไรบางอย่างกับเขาเขาก็ให้ได้แต่เราก็ต้องดูใจเขาใจเราด้วยก็แล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องความรักเราจะ ทำอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นได้บ้างนะไพ่ขึ้นว่ามันเป็นความฝังใจมันเป็นความทุกข์ของเราเองเราก็ต้องจัดการความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นก่อนเป็นทุนเดิมก็แล้วกันนะเมื่อเราไม่จัดการในความรู้สึกของเราเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะใครจะแก้ได้แล้วนะเพราะมันเป็นความรู้สึกของเรา ในเรื่องของความต้องการนะแล้วก็ความรู้สึกของเราบางอย่างที่มันเกินไป มันไม่สามารถที่จะให้ใครมา ลบล้างความทุกข์ของเราได้นอกจากตัวเราจะดับความทุกข์ตัวนี้เองได้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องค่อยๆเตือนสติตัวเองก็แล้วกันนะสร้างพลังใจตัวเองเยอะๆก็แล้วกันในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นและ หาที่มันเป็นสิ่งเร้าที่เรารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขภาวะแวดล้อมต่างๆอาจจะพาตัวเองหรือพาแฟนของเราเนี่ยไปต้องไปเที่ยวบ้างแล้วก็อาจจะไปผ่อนคลายในการที่เราแบบไปเจอที่ใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของจิตใจตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการสร้างขวัญและพลังใจของตัวเราด้วยเช่นกันนะ เราดูซิว่าเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับคู่ของเราบ้างนะเป็นการเสริมดวงนิดนึงก็แล้วกันนะเป็นการมูนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณนะอาจจะไปไหว้พระท้าวเวสสุวรรณเพื่อจะส่งเสริมคุ้มกันนะคุ้มครองให้คู่ของเราเนี่ย ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นและท่านก็จะคอยช่วยเหลือคู่ของเราเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจตัวเราแล้วก็ให้มันรู้สึกมีสติมากขึ้นมีสติสัมปชัญญะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมในเรื่องต่างๆที่มีปัญหากันมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเมื่อเรามีสติปัญญามากขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปนะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคือคู่ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รักกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะมาจากจิตใต้สำนึกมาจากนิสัยใจคอของแต่ละบุคคลให้มีความใจเย็นที่มากยิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้ความรักเราดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นกับตัวเราและเราก็ต้องจัดการด้วยตัวเรานะและความรักของเรามันจะถูก ได้รับสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรักรักมารักตอบร้ายมาก็ดีตอบบางทีคนก็ร้ายตอบบางครั้งเราก็ต้องควบคุมทางจิตใจของตัวเราให้ดีก็แล้วกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีคู่นะอยู่ที่ 70% คือคู่นั้นดีนะแต่ว่าต้องปรับที่ตัวเราจะได้ มีแต่สิ่งดีที่มันเข้ามาจากตัวเราและตัวเขาด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้ครับ